เมื่อพูดถึงฉาก CG หรือ Effect ต่างๆ ของหนังและละครไทย หลายคนก็จะมองไปในทิศทางที่ไม่ค่อยดีนักนะครับ หรือมองเห็นแล้วก็ดูตลกไม่สมจริง แต่วันนี้เรามาดูกันดีกว่าครับ ว่าจริงๆ แล้วมันมีละครและหนังไทยที่ CG สวยใช้ได้อยู่ด้วยครับผม มาดูกันเลยว่ามีเรื่องอะไรกันบ้าง Mrteamz Studio เรื่องที่ 1 The pool นรก 6 เมตร ฉากจระเข้ของหนังเรื่องนี้นะครับ โดยรวมผมว่าโอเคเลยนะครับ ดูไปก็ตื่นเต้นไป แล้วก็เนื้อหาก็แตกต่างกับหนังไทยทั่วไปนะครับ เรื่องนี้ผมก็ค่อนข้างชอบมากเลยครับ แต่ก็มีบางฉากนะครับ CG ก็อาจจะลอยนิดๆนะครับ แต่บางฉากก็เหมือนจระเข้จริงๆอยู่เหมือนกันครับ ก็ถือว่าโอเคเลยครับสำหรับเรื่องนี้ เรื่องที่ 2 นะครับ บุพเพสันนิวาสคงไม่มีใครไม่รู้จักละครเรื่องนี้นะครับผม เพราะว่าเป็นเรื่องที่ประสบความสำเร็จ และก็คนดูติดกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยครับสำหรับเรื่องนี้นะครับ ฉากตอนที่เราเห็นบรรยากาศภายในเมือง แม่น้ำ วัดวาอารามต่างๆนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวทำให้เราเห็นเหมือนเราอยู่ในสมัยกรุงศรีอยุธยาได้อย่างดีเยี่ยมมากๆเลยครับ เรื่องที่ 3 นาคี หนังแฟนตาซีอย่างนาคีถ้าไม่เอามาพูดก็คงไม่ได้นะครับ และยิ่งเรื่องนี้ CG ของพญานาคถือว่าสวยมากๆครับ พอๆกับหนังต่างประเทศเลยทีเดียว เรื่องที่ 4 นะครับ อังกอร์ 2018 หลายๆ คนนะครับ คงภาพติดตากับเสือช่อง 3 และช่อง 7 กันมาแล้วนะครับ ดูกี่รอบก็ขำทุกรอบเลยครับ แต่ว่าไม่ใช่ของอังกอร์ 2018 ครับผม เสือในเวอร์ชันนี้นะครับ ได้ถูกอัปเกรดและขึ้นแท่นเป็นเสือ CG ที่สวยเรื่องหนึ่งของละครไทยกันเลยทีเดียว เรื่องที่ 5 เรื่องสุดท้ายนะครับ แสงกระสือนั่นเองสำหรับ CG ในเรื่องนี้นะครับผมค่อนข้างสมจริงเลยครับ แต่ก็อาจจะเป็นของภาพยนตร์นะครับ เลยทุนสร้างสูง แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับวงการหนังไทยนะครับ ที่ได้มีการพัฒนาอยู่เรื่อยๆ จากที่สมัยอดีตนะครับ โดนแซวต่างๆ นานามากมายครับ ถือว่าดีครับผมมีการพัฒนา ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับฉาก CG สวยๆ ของหนังและละครไทย เพื่อนๆ คนไหนนะครับ มีเรื่องไหนที่ผมลืมพูดไป อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาแชร์หนังกันครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ